สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้จิงจิงจะสอนทำผักกาดขาวทองนะคะ ล้างผักกาดขาวเสร็จแล้วหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ความกว้างประมาณนี้นะคะ แล้วใส่ลงในภาชนะใหญ่แครอทหนึ่งชิ้นหั่นเป็นฝอยๆ แล้วใส่รวมกับผักนะคะสองชิ้นหั่นเป็นแผ่นๆ แล้วจะลงไปทำซอสนะคะ ใส่เกลือเยอะๆ เกลือจะเปลี่ยนแรงดันออสโมติกภายในอาหาร หลังจากที่น้ำในผักระบายออก แล้วก็ผักกาดขาวจะนิ่มและกรอบนะคะ ไม่ต้องกลัวจะเค็มมาก เพราะว่าสักพักหนึ่งจริงๆจะใช้น้ำล้างผักกาดขาวนะคะ พลิกกลับทุกๆห้านาทีนะคะ จะช่วยผักกาดขาวนิ่มยิ่งเร็วกว่านะคะ ตอนนี้เรามาเตรียมซอสกันนะคะ เทน้ำมันลงในหม้อ และก็แครอท ค่อยๆผัดจนถึงนิ่ม เมื่อนิ่มแล้ว เทลงไปเครื่องปั่นนะคะ ถ้าเกิดว่าเครื่องปั่นของคุณเป็นพลาสติก รอสักพักหนึ่งให้เย็นก่อนนะคะ นี่คือส่วนผสมที่ต้องการค่ะ น้ำส้มสายชูขาว น้ำตาล เต้าหู้หมักขาว น้ำมันงา ถั่ว กระเทียม และพริกสดนะคะ ที่บ้านไม่มีพริกสด จริงๆใช้พริกแห้ง มาแช่น้ำเดือดจนนิ่มมาแทนพริกสดนะคะ มาทำซอสกันค่ะ ใส่ทุกอย่างเข้าไปในเครื่องปั่นค่ะ เต้าหู้หมัก น้ำตาลหนึ่งถ้วย น้ำส้มสายชูขาวหนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็ถั่วหนึ่งถ้วย น้ำมันงา พริก กระเทียม เริ่มปั่นนะคะ โอเค เรามาลองชิมนะคะ ซอสของจริงๆ อร่อยมากค่ะ แบลนช์เสร็จแล้ว ล้างมือให้สะอาด ตอนนี้เรามาบีบน้ำเกลือออกนะคะ ตอนนี้เราใช้น้ำเติมมาล้างผักกาดขาวนะคะ ล้างประมาณสองครั้งสามครั้งแล้วแต่นะคะ ล้างเสร็จแล้วบีบน้ำออกนะคะ แล้วก็ใส่ซอสเข้าไป แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ผสมเรียบร้อยแล้วกินได้ทันทีเลย ถ้ากินไม่หมดเก็บไว้ในตู้เย็นหนึ่งสัปดาห์ไม่มีปัญหาเลยค่ะ ตรุษจีนจะมาถึงเร็วๆนี้นะคะ เรียนทำอาหารจานนี้ทำให้ครอบครัวกินนะคะระหว่างตรุษจีนเรากินเนื้อเยอะมาก อาหารจานนี้จะช่วยแก้เลี่ยนนะคะ สีท้องก็สวยงามและทำให้อาหารของคุณมีรสชาติดีขึ้นนะคะ ชื่อของอาหารจานนี้ยังสามารถนำความโชคดีมาให้ด้วยนะคะ ที่นี่ Banana Slim สวัสดีปีใหม่โชคดีนะคะ เจอกัน บ๊ายบาย